สวัสดีครับ อันนี้คือลานสตาร์ทเครื่องเลื่อยยนต์นะครับ ห้าสิบแปดซีซีนะครับ ลูกค้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ดึงจนมันพังนะครับ ก็มันติดนะครับ ลานสตาร์ทมันติดหมุนไม่ได้นะครับ จระบีเยิ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วเราเช็คสปริงเล็กแล้วนะครับ ว่าไม่หักนะครับ สปริงใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ ถึงจะซ่อมได้นะครับ ถ้าหักคือซ่อมไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยน อันนี้เดี๋ยวเราไขน็อตออกเลยนะครับ หลังจากที่ไขน็อตออกนะครับ เราจะค่อยๆเปิดฝาบนขึ้นนะครับ ย้ำว่าค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่าถ้าสปริงใหญ่หลุดเมื่อไหร่ มันพันไม่ได้นะครับ สปริงใหญ่มันต้องมีเครื่องมือครับ ผมก็ไม่สามารถทำได้ครับ ต้องโรงงานนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆแหวกขึ้นเลยนะครับ แหวกเบาๆ โยกซ้ายโยกขวาทีนะครับ หลังจากเปิดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันนะครับ สปริงใหญ่ใช้ได้นะครับ ไม่หักไม่งอนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ต่อมาเราจะทำความสะอาดแล้วเราก็จะปิดฝานี้ลงไปนะครับ เพื่อที่จะเอาชุดเนี่ยออกทั้งชุดนะครับ จะเอาสปริงเล็กมากอรอบใหม่นะครับ สปริงเล็กผมงัดไม่ขึ้นนะครับ งัดทั้งชุดเลยชุดลานมันไม่ขึ้นนะครับ มันติดนะครับ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสปริงเข้าไปขัดนะครับ เข้าไปขัดร่องแกนกลางนะครับ ต้องใช้ตัวดูดสามขาดูดขึ้นนะครับ อ่าเนี่ยครับ ดูดเบาๆนะครับ ค่อยๆดูดนะครับ สปริงดีดหน้าตาแตกเลยนะครับ ผมโดนมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ค่อยๆแหวกเนี่ยครับ สปริงเด้งเลยครับ ฟู่เลยครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่ระวังนะครับ หน้าตาแตกแน่นอนครับ ดูหน้าผมไปก่อนนะครับ เหมือนณเดชน์นะครับ ก็เอาออกมาทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับ ผมจะทำความสะอาดจระบีออกทุกชิ้นนะครับ อันนี้คือต้องเช็ดทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ก็คือไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เนี่ยครับ ไม่แตกไม่บินนะครับ สปริงหูก็ไม่หักทั้งสองหูนะครับ ถือว่าใช้งานต่อได้นะครับ ลานก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เดี๋ยวเรามากอรอบกันเลยนะครับ วิธีกอรอบก็คือจะเอาตะขอนอกนะครับ ตะขอนอกเกี่ยวกับ ถาดลานสปริงนะครับ เกี่ยวนะครับ เราจะหมุน หมุนจาก หมุนหมุนเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวพวงมาลัยซ้ายอ่ะ ผมจะบอกไงดี นั่นแหละครับ ก็คือ อันนี้ผมไม่ได้กลับกล้อง ถ้าจะกอก็กอตามนี้ได้เลยครับ ก็คือเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวพวงมาลัยซ้าย ก็คือนาฬิกาย้อนทวนเข็มนาฬิกา เออ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ค่อยๆทวนไปนะครับ บอกเลยว่าปวดมือมากครับ ก็เนี่ยครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้สังเกตนะครับ ผมจะเอานิ้ววางตรงข้ามกันนะครับ ต้องวางนิ้วตรงข้ามนะครับ หรือว่าวางเยอะกว่านี้ก็ยิ่งดีครับ ถ้าเกิดว่านิ้วอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ สปริงเด้งหลุดแน่นอน เนี่ยดูนะครับ เมื่อยนะครับ เนี่ยครับ ยิ่งกว่าช่วยตัวเองอีกครับ <laughs> ก็ ค่อยๆกอไปเลยนะครับ นิ้วจะต้องตรงข้ามนะครับ ต่อให้ผมใช้มือเดียวนะครับ แต่อีกมือนึงผมก็จะช่วยอยู่ตรงข้ามนะครับ เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวดูดีๆนะครับ มันจะมีช่วงที่ว่าสปริง ล่นจะหลุดนะครับ ถ้าสปริงล่นจะหลุดเมื่อไหร่อย่าฝืนนะครับ ต้องกลับมาแก้ตรงนั้นก่อนเนี่ยครับ เนี่ยครับ ล่นจะหลุดนะครับ ต้องวนกลับมาแก้ก่อนนะครับ อย่าฝืนไปนะครับ เดี๋ยวหลุดใหม่ เดี๋ยวต้องเริ่มใหม่นะครับ ก็ วนกลับมาเลยครับ วนกลับมาเริ่มใหม่นะครับ เมื่อยนะครับ ต้องยืนเนี่ยครับ ถ้าหลุดอย่างนี้นะครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆแก้ครับ ไล่จากที่เราพันแล้วออกมานะครับ ค่อยๆไล่ครับ เนี่ยครับ ค่อยๆไล่ โอเคครับ ก็หมุนต่อไปเลยครับ จะต้องอยู่ตรงข้ามนะครับ มือ เพราะถ้าไม่อยู่ตรงข้ามมันจะเด้งหลุดครับ นะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่ายิ่งกว่าดีดกีตาร์อีกครับ เจ็บนิ้วแน่นอน เมื่อยมือด้วยครับ ต้องทำให้เสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่ายกมือออกเมื่อไหร่คือเด้งหลุดเลย <laughs> อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานต่อได้ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้าชุดลานนะครับ ตรงตะขอ ตะขอในนะครับ จะต้องเกี่ยวกับลานนะครับ แล้วก็ตะขอนอกจะเกี่ยวกับร่องฝาลานสตาร์ทนะครับ เล็งให้ดีนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ เพราะถ้าหลุดนี่ ยุ่งเลยครับ ปวดมือแน่นอน ก็ นี้ใส่ได้แล้วนะครับ ค่อยๆเขี่ยทีละนิดทีละนิด นะครับ แล้วก็ยิงน็อตเลยนะครับ อย่าชะล่าใจไม่ยิงน็อตนะครับ เดี๋ยวมันเด้งกระเด้งกระเด้ง กระเด้งหลุดนะครับ ก็ ค่อยๆครับ เอ่อกอนะครับ ก็กอไป ไอคลิปกอเชือกเนี่ยครับ ผมเคยลงมาแล้วนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ หรือถ้าหาไม่เจอคอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวลงให้ใหม่ครับ อันนี้ครับ ก็กอเชือกไปเลยนะครับ คลิปกอเชือกนี่ ถ้าเกิดว่าสปริงไม่หักมันก็กอได้ครับ บางทีดึงบ่อยๆนะครับ เชือกมันจะยานออกมาข้างนอก เราก็มากอรอบใหม่ได้ สปริงมันล้าครับ แต่ถ้าสปริงหักคือต้องเปลี่ยนสปริงนะครับ แต่อย่างเคสเนี่ยมันแค่หลุดเฉยๆครับ มันสามารถใช้งานต่อได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ใส่เครื่องกันนะครับ เครื่องนี้คือลูกค้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วลูกค้าดึงจนลานเสียนะครับ ผมก็มาแก้ไขให้นะครับ แต่ไอคลิปซ่อมผมไม่ได้ลงนะครับ เครื่องนี้ผมจะลงคลิปแก้ไขลานสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วก็ลองดึงกันดูนะครับ เนี่ยครับ ดึงได้แล้วนะครับ ไม่รูดนะครับ เนี่ยครับ เชือกคืนแรงๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณครับ